เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2564 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ นายสมศักดิ์ ลิ่มพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการประจำศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ ครั้งที่ 1/2564 โดยมีวาระการประชุมที่สำคัญ เช่นการรายงานผลการปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ และร่วมกันหารือการจัดอบรมแกนนำเยาวชนต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้รู้เท่าทันของพิษภัยยาเสพติด และสร้างเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในเขตเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ต่อไป
พลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ